อนุพุทธ 80 พระองค์ 26 พระโตเทยยเถระ ชาติภูมิ ท่านพระโตเทยยะเป็นบุตรของพราหมณ์ในนครสาวัตถี เมื่อเจริญวัยแล้วได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาเล่าเรียน ศิลปวิทยาในสำนักของพราหมณ์ภาวรี ผู้เป็นปุโรหิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล ครั้นต่อมาพราหมณ์ภาวรีมีความเบื่อหน่ายในฆราวาสวิสัย จึงทูลลาพระเจ้าปเสนทิโกศลออกจากตำแหน่งปุโรหิต เมื่อได้รับพระบรมราชานุญาตแล้ว ได้ออกบวชเป็นชริน ประพฤติพจน์ตามลัทธิของพราหมณ์ ตั้งอาสมอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำโคทาวรี ที่พรมแดนแห่งเมืองอัสสกะและอารกะต่อกัน เป็นคณาจารย์ใหญ่บอกไตรเพทแก่หมู่ศิษย์ โตเทยยะมานพพร้อมกับมานพอื่นออกบวชติดตามมาศึกษาศิลปวิทยาอยู่ด้วย และอยู่ในจำนวนมานพ 16 คน ที่พราหมณ์ภาวรีผูกปัญหาให้ไปทูลถามพระบรมศาสดา ซึ่งประทับอยู่ที่ปาสานเจดีย์แคว้นมคธ ทูลถามปัญหาสองข้อ โตเทยยมานพทูลขอโอกาสถามปัญหา ครั้นพระบรมศาสดาอนุญาตแล้ว ได้ทูลถามปัญหาเป็นคนที่เก้าว่า กามทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในผู้ใด ตัณหาผู้ใดไม่มี และผู้ใดข้ามล่วงความสงสัยเสียได้ ความพ้นของผู้นั้นเป็นเช่นไร พระบรมศาสดาทรงพยากรณ์ว่า ความพ้นของผู้นั้นจะไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นอีก คืออธิบายว่าผู้นั้นพ้นจากกามตัณหาและความสงสัยแล้ว กามก็ดีตัณหาก็ดี จะกลับเจริญขึ้น ผู้นั้นไม่ต้องภาคเพียรพยายามเพื่อจะทำตนให้พ้นไปอีก ความพ้นผู้นั้นเป็นอันคงที่ไม่แปรผันเป็นอย่างอื่น โตเทยยะถามอีกว่า ผู้นั้นเป็นความทะเยอทะยานหรือไม่มี เป็นคนมีปัญญาแท้ หรือเป็นแต่ใช้ปัญญาทำให้ปัญหาและทิฏฐิเกิดขึ้น ข้าพระองค์จักรู้จักท่านผู้เป็นมุนีนั้นได้อย่างไร ขอพระองค์ตรัสบอกแก่ข้าพระองค์เถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตอบว่า ผู้นั้นเป็นคนไม่มีความทะเยอทะยาน จะมีความหวังทะเยอทะยานก็หาไม่ เป็นคนมีปัญญาแท้ จะไม่ใช้ปัญญาก่อให้เกิดตัณหาทิฏฐิ ท่านจงรู้จักมุนีว่า คนไม่มีกังวล ไม่ติดอยู่ในกามภพ อย่างนี้เถิด การอุปสมบทและการบรรลุอรหัตผล พระบรมศาสดาทรงพยากรณ์ปัญหาจบลง โตเทยยมานพได้สำเร็จเป็นพระอรหัตผล เมื่อจบโสรสปัญหาพยากรณ์แล้ว โตเทยยมานพพร้อมด้วยมานพอีก15 คน ทูลขออุปสมบทในพระธรรมวินัย พระองค์ก็ทรงอนุญาตให้เป็นภิกษุด้วยวิธี เอหิภิกขุอุปสัมปทา ท่านพระโตเทยะดำรงชนมายุสังขาร อยู่โดยสมควรแก่กาลแล้ว ก็ดับขันธ์ปรินิพพานไปในที่สุด